สวัสดีค่ะ อาหารเที่ยงสาวเรณูนะคะ วันนี้ก็มีเมนู นี่นะคะ ของแท้ปลาร้าแต่ว่าต้องซื้อใหม่ละต้องต้องกระปุกนี่นะคะ
อันนี้ปลาร้าตอนนะ
ไหนอ่ะแม่ครัวหน่อยนึงนะ นี่ค่ะ ดูดูดูสากเด้อค่ะ อย่างยาวอ่ะ สากบ้านนี้ต้องอย่างนี้นะคะ สากบ้านใครอ่ะเธอ
วันนี้ลีเหรอวะ
หรอเฮ้ยทำไมเราไม่เคยเห็นวะ
โอ้ยจะพกไปตลอดเลย
อ๋อเหรอโอ้ดูสากบ้านสาวเรณูทำไมยาวแท้ <laughs> อ้าวใส่อะไรมั่งบอก
ปลาร้าสองช้อน
ปลาร้า ปลาร้าสองช้อนอันนี้เขามีฝีมือมากเลยอ่ะเขาไม่ต้องเพ่งเล็งอะไรเยอะแยะนะคะ
ผงนัว
แซ่บแซ่บค่ะ
ผงนัวหนึ่งช้อน
คนคนนี้คนเดียวก็เอ่อทำสวนมันนะคะ คลิปนั้นนะคะ คลิปสาวเรณู
น้ำตาลช้อนครึ่ง
คนเดิมค่ะช้อนครึ่งเหรออ๋อใส่เพื่อฉันชอบน้ำหวาน
ปลาแดกตอน
ปลาแดกตอน อันนี้ขาดไม่ได้เลยนะคะ มีไหมมีตอนไหม
อืม
ต้องมีตอนนะดูโอ้
อืมน้ำลายไหลเลยโคเลโคเล
แซ่บ คุณเลยคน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 อืมนี่ดูท่าเนี่ยท่าของแท้นะคะโคราชของแท้ค่ะแล้วหมดอะไรคือมาเร็วแทะ
ต่ำชิมแป๊บ
อืมชิม
อื
ไปยัง
มรสชาติเหมือนเดิม
มะละกอเข้าไป
ยี่สิบบาทพอ
อันนี้เธอผสมสีเหรอหรือว่าสองลูก
สองลูก
อ๋ออันนี้ผสม
ลูกก็มาจากบ้าน
เนาะ <laughs> บ้านสามีไม่มีอะไรเลยอะของเขาทั้งนั้นเลยนะคะแต่ว่าของบ้านสามีคือโคกอย่างเดียว <laughs> โคกก็สากโอ้ยังไม่ทันไรเดี๋ยวหอมซะแล้วอืม
อ่าชิม
ของแท้ของแท้ของแท้
อ่ะเรียบร้อย
สาวนูชิมก่อนนะอ้าวกลับกล้องทีนี้อืม
ต้องรอบสองชิมค่อยชิมเขาไม่ได้กินหมดโคก
อืมอร่อยเนาะก็ชิมขอชิมสักสองรอบนะฮึ
อ๋อจัดสวยงามมากเชื่อมาอยู่บ้านไม่ไม่ทำไมดูแต่คลิปเองอะไรนะ
อืมแซ่บเธอ
แม่หวยร้อยชุดอะไรเนี่ย
แซ่บแซ่บแซ่บอันนี้มีนี่ด้วยนะคะนี่
บักมี่
ฮะขนุนอ่อนขนุนอ่อนนะคะนี่อย่างแซ่บในของเด็ดนะคะนี่ นี่ก็เมนูนี้ โอ้สาวเรนู ร้อนมากค่ะร้อนมาก
อืม อ่า
โอเคนะคะ ขอบคุณค่ะ อันนี้ก็โอ้เอามาโชว์ตรงนี้สักหน่อยนึง นี่ข้าวเหนียวนะคะ ข้าวเหนียวก็ข้าวเหนียวของแท้นะคะ จากกาฬสินธุ์นะคะ
ถาดพนม
เอาเอาเหรอทาพนม <laughs> ก็ของของบ้านเขาค่ะ ไม่ใช่ของบ้านอาสาเรนู นี่นะข้าวเหนียวของแท้ต้องเป็นอย่างนี้นะคะ
ว่าไงเขาที่ไปกับลูกสาวเขาไหม
อืม อืม
เป็นยังไงที่ที่พูดเลย
แซ่บ
แซ่บ แซ่บแซ่บเหรอ
อืมแซ่บมากเธอ
หืมแซ่บอีกอะ
คราวนี้ขออนุญาตไปกินก่อนนะคะ โอเคนะคะ ขอบคุณค่ะ ฝากติดตามคลิปต่อไปของสาวเรนูด้วยนะคะ ตอนนี้ก็สาวเรนูขออนุญาตกินก่อนเด้อ โอเคนะคะอุ้ยแซ่บมาก แซ่บเออไปแล้วค่ะ ไปแล้วสวัสดีค่ะ